มาจิคลีนสะอาดล้ำมีอนามัยทั่วไทย กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าพิธีกรของเราจะได้ชิมเมนูเด็ดอะไรอีกบ้างและเมนูการแข่งขันของเราในยุทธภูมินี้จะเป็นเมนูอะไรไปดูกันครับ
นี่นี่นี่ครับขาดไม่ได้ครับ
นี่คืออะไรฮะ
ต้มยำขาหมูครับ
สองแต่อันนี้คือต้มยำขาหมูที่สองเราจะลองขอผม
ผม ใช่
ฮะ
เปลี่ยนมาทางนี้นิดนึงทำไมข้าว
ครับ อัน อัน
หมกถึงไปปนกับแกงกะหรี่ไก่ได้
ครับผม
มันเข้ากันเหรอครับ
อ่า
ผมผมงงนิดนึง
มันเหมือนกับไม่เข้านะครับแต่พอเราทดลองทำแล้วเฮ้ยมันเข้า
ครับ จริงป่ะผมวันนี้ผมผมไม่เคยนะผมขอลองสักครั้งนะผมขอลองหน่อย
จริง อร่อยด้วยครับ อร่อยมากเลยครับ
ต้มยำขาหมูไปคุณผู้ชมคำโตๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวขิงดองมาขอลองชิมแบบ texture เปล่าๆดูก่อนนะ
อ่าครับครับ
อืม
ว่าข้าวแกงกะหรี่เอ้ยข้าวหมกแกงกะหรี่ไก่เป็นไงครับ ลองนะฮะไปครับ
อือ
เออมันเข้ากันได้ไงวะ
อันนี้สองผมจะบอกว่าถ้าเกิดใครที่แบบอยากได้แซ่บขึ้นมาอีกหน่อยนะ
ครับ
มาที่ต้มยำขาหมูนะคุณผู้ชมเรื่องคือความแจ๋วของของเมนูนี้นะพี่พีทคุณผู้ชมคือเขาไม่ได้แบบขาหมูที่มันแบบมันย่องแบบว่าลอยขึ้นมาแบบนั้นคือ
เป็นไงฮะ อืม
ครับ
มีความคลีนแล้วก็ความหนังหมูเนี่ยคือไม่ได้เหนียวเลยนะพี่พีท
อืม อืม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 
แล้วมีความเด้งนุ่ม
ต้มแบบสุกกันแบบพอดีใช่ไหมให้มีได้เคี้ยวหน่อย
และตัว โอ้โห ต้องมาเลยอ่ะจริงๆอีกหนึ่งเมนูไม่พูดถึงไม่ได้ครับคุณผู้ชมพี่พีทฮะอยู่
อืม
ครับผม
ด้านหน้านี้แล้วนี่คือเมนูอะไรครับพี่วุฒิ
อ่าอันนี้จะเป็นขาแก่นะครับขาแก่นำเข้าจากนิวซีแลนด์
อืม
เออเออ เฮ้ย โอ้ย วิญญาณมันตามไวเหลือเกินว่ะ
กลิ่นเป็นไงครับกลิ่นกลิ่น
นิดหน่อย
อืม
คุณผู้ชมใครที่ทานเนื้อแกะต้องมีนิดหน่อย
แต่ว่าแต่ว่าทำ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 ดีนะถ้าถ้าไม่ดีนี่กลิ่นจะแรงมากนะ
พี่พีชนี่นี่คือเนื้อของแกะนุ่มมาก
อืม
ถามดีกว่าเปิดร้านมาประมาณสามปีตั้งแต่แบบช่วงโควิดมาถึงปัจจุบันเนี่ย มีการแข่งขันการกินเกิดขึ้นที่ร้านของพี่วุฒิบ้างหรือยัง
ยังไม่เคยเลยครับ
อ้าว
รายการนี้รายการแรกเลยครับ
รายการแรกนะสองนะถ้าวันนี้จะให้พี่วุฒิเลือกสักหนึ่งเมนูแล้วกันพี่ว่าเป็นเมนูแข่งขันวันนี้พี่จะเลือกอะไรครับพี่
ครับ ครับผม ได้ครับ ผมขอเลือกเป็นข้าวหมกสะโพกไก่ครับ
นี่เลยโอ้โหยอดเยี่ยมเลย
โอ้ signature นะ
ฮะเราได้เมนูแข่งขันในวันนี้แล้วนะครับกับข้าวหมกสะโพกไก่นั่นเองครับ และวันนี้ครับรายการ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กนะครับมี gift set ทำความสะอาดห้องครัวครับจาก Magic Clean มามอบให้กับคุณวุฒิด้วยนะครับที่จะช่วยลดแรงขัดขจัดคราบไขมันครับด้วยเทคโนโลยี Clean Oil Action เหมาะสำหรับทำความสะอาดห้องครัวครับไม่ว่าจะเป็นคราบไขมันบนเตาแก๊สอ่างล้างจานเคาน์เตอร์ครัวผนังกระเบื้องในครัวหรือแม้แต่เครื่องดูดควันครับ และพื้นผิวต่างๆในห้องครัวก็ขจัดได้ง่ายๆในปาดเดียวครับไม่ต้องใช้แรงขัดเยอะครับที่สำคัญครับด้วยหัวฉีดพิเศษที่ปรับได้ถึงสามระดับครับปรับใช้งานให้เข้ากับพื้นที่ต่างๆได้สะดวกสุดๆครับอย่าลืมนะครับลดแรงขัดขจัดคราบไขมันต้องมาจิคลีนเท่านั้นครับ
อ่าพี่วุฒิ
ขอบคุณคร
คร
ครับขอบคุณนะครับ
ับ
ับขอบคุณครับ
พี่ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
พี่
ฮะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับผม
เห็นเมนูอาหารน่าทานน่าทานแบบนี้เวลาเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี้ก็ทรมานเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเพราะอาหารร้านนี้เนี่ยเด็ดทุกเมนูจริงๆครับและวันนี้เราก็ได้เมนูแข่งประจำยุทธภูมินี้ของเรากันมาแล้วด้วยนั่นก็คือข้าวหมกไก่นั่นเองครับ
วันนี้เนี่ยสองจะทวงเหมือนเดิมสำหรับของรางวัลคนที่เป็นแชมป์ในสัปดาห์นี้คุณพีทนี่แหละ
โปรดอย่าทวงครับเพราะว่าสิ่งที่ทวงของคุณเนี่ย
อืม อืม
คุณก็รู้อยู่ว่ามันดีทุกสัปดาห์ครับ
อ้าวมันก็ไม่แน่สัปดาห์นี้
อ้าวมันก็ต้องดีดิไม่
มีหรือเปล่า
ไม่ดีไม่คัดสรรถ้าอยากจะรู้ว่าดีไม่ดีนะฮะไปดูครับ
ฮะ
และของรางวัลที่ผู้ชนะวันนี้จะได้ไปฟินยกแก๊งต่อกันที่ร้านล่ำซำข้าวต้มคาเฟ่ร้านอาหารเปิดใหม่ย่านเมืองเอกรังสิตมีให้เลือกดื่มด่ำกับเมนูหลากหลายได้ตลอดทั้งวันเริ่มที่เมนูส้มตำรสจัดจ้านต้องขอแนะนำเป็นพิเศษอย่างตำหลวงพระบางที่ใช้การขูดเส้นมะละกอแทนการสับตำคู่กับน้ำปลาร้าสูตรพิเศษของทางร้านแถมด้วยเครื่องเคียงหมูยอล่ำซำปูอัดปีไก่ทอดขนมจีนอร่อยเพลินรู้ตัวอีกทีหมดจานนอกจากนี้ยังมีตำล่ำซำที่ใช้ก้านคะน้ากรอบๆตำคู่กับกุ้งลวกและหมูยอให้รสสัมผัสการเคี้ยวที่หลากหลายส้มตำกุ้งสดที่ใช้ไหลบัวแทนเส้นมะละกอตำคู่กับกุ้งสดและส้มตำปูที่สามารถเลือกได้ว่าจะใส่น้ำปลาร้าของร้านหรือไม่ก็ได้แต่ The Eater ขอแนะนำว่าให้ใส่เพื่อความฟินครับเมนูขออีกจานอันนี้คือชื่ออาหารนะครับไม่ได้สั่งเพิ่มเติมเป็นเมนูเฉพาะของทางร้านประกอบไปด้วยกุ้งทอดปลากรอบมะม่วงหิมพานต์และปลาหมึกทอดเหมาะเป็นกับแกล้มสังสรรค์ที่กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อจนต้องขออีกจานหากยังไม่พอก็สั่งเมนูออเดิร์ฟของทางร้านที่มีทั้งจ้อจิ๋วปูไส้กรอกทอดไข่เยี่ยวม้าและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหมูยอล่ำซำเติมความจัดจ้านกันต่อที่กุ้งแช่น้ำปลาแซ่บๆเสิร์ฟมาเป็นคำแบบฉ่ำๆครบรสเรียกน้ำย่อยกันแล้วก็จัดหนักกันต่อกับผัดไทยกุ้งสดเส้นเหนียวนุ่มสามรสที่ใช้น้ำผัดไทยสูตรเฉพาะของทางร้านเช่นเคยแปะซะปลาช่อนตัวโตที่ทอดกรอบบนน้ำแกงส้มเข้มข้นที่ทำสดวันต่อวันเสิร์ฟแบบร้อนๆบนหม้อไฟถ้วยยักษ์สดแล้วโล่งคอชื่นใจไปต่อกันที่ไข่ตุ๋นออนเซ็นเนื้อเนียนนุ่มเพราะใช้เทคนิคการกรองหลายครั้ง top ด้วยกุ้งและปูอัดตบท้ายด้วยซุปเปอร์ตุ๋นยาจีนที่รสชาติจัดจ้านเปรี้ยวเผ็ดร้อนสไตล์ต้มยำเป็นอีกหนึ่งร้านที่ The Eater ขอการันตีความอร่อยจัดจ้านมาได้ทั้งกลางวันกลางคืนย่านเมืองเอกรังสิตแนะนำที่นี่เลยครับล่ำซำข้าวต้มคาเฟ่
พูดถึง
ครับ
ผู้แข่งขันของเราในวันนี้
ครับ
นะฮะวันนี้มันธีมอะไรลูกพี่
อ่ะสองต้องคุ้นเคย
อ่า
เพราะว่าเมื่อก่อนสองถนัด
ไม่ต้องมือก่อนหรอก ทุกวันนี้ยังถนัดอยู่
อ่ะสก๊อยสาว
โอ้โหนี่ชอบมาก โหยิ่งมีโลโก้แถวๆขานี่ผมชอบเลย
นี่พี่มา
โอ้ดี
มีตรงตะตุ่มเลย
อ่า
<laughs> ดู อยากเห็นใช่ไหม
เราขาสั้นเหมือนกันนะตรงตะตุ่มเนี่ย
ผมผมก็เชื่อว่าคนดูทุกคนก็อยากเห็นเหมือนกัน
เฮ้ยผมชอบนะน่ารักนะโอ้นะสก๊อยสาวของเราวันนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันจะเป็นใครน่ารักขนาดไหนและกติกาจะเป็นอย่างไรไปพบกันเลยฮะ
อ่าฮะ
ผู้เข้าแข่งขันคนแรกคุณคณาแก้วดุดฉิมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สก๊อยสาวตัวเล็กจากย่านบางนาเจ้าของฉายาธิดาน้อยร้อยซีซีต้องบอกเลยนะครับว่าในบรรดาสก๊อยสาวสามคนของเราในวันนี้เนี่ยผมห่วงคุณคณาที่สุดเลยครับเพราะตัวเธอเล็กกว่าใครเพื่อนเลยยังไงก็ภาวนาให้ผมคิดผิดก็แล้วกันครับคุณคณาผู้เข้าแข่งขันคนที่สองคุณสวงชดพรรัตนกล่อมจิตอายุ ยี่สิบสี่ ปี สก๊อยสาวจากย่านสายสองบางแคเจ้าของฉายากินอย่างเฟี้ยวไฟเหลียวไม่ติดโอ้โหฉายานี้ต้องบอกเลยครับว่าคนนี้ตัวจี๊ดแน่นอนและที่สำคัญจากประสบการณ์ของผมเนี่ยดูโง่เฮงของเธอแล้วคุณสวงเนี่ยตัวเต็งเข้าวินแน่ๆครับวันนี้คนสุดท้ายคุณมุกบุษบาบัวดงอายุ สามสิบเอ็ด ปีสก๊อยสาวตัวแรงจากย่านรังสิตเจ้าของฉายากินแหลกเบรกแตกเลยแม่ฉายานี้น่ากลัวนะครับคุณมุกเนี่ยก่อนอื่นขอให้เธอเอารถไปเข้าศูนย์ก่อนเลยดีกว่าเพราะถ้าขืนมานั่งกินจนเบรกแตกเบรกไม่อยู่เนี่ยระวังจะหลุดโค้งโดนสาวๆอีกสองคนกินแซงเอาได้นะครับระวังระวังหน่อยก็แล้วกันเห็นหน้าค่าตากันไปแล้วสำหรับสามสก๊อยสาวนักแข่งของเราในวันนี้ต้องบอกเลยครับว่าทรงดีแววดีน่าจะกินเก่งกินดุกันทุกคนครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มการแข่งขันเรามาฟังกติกากันก่อนครับผู้เข้าแข่งขันทั้งสามคนเนี่ยจะต้องแข่งกินข้าวหมกไก่ให้ได้จำนวนมากที่สุดในเวลาหนึ่งชั่วโมงระหว่างการแข่งขันทีมงานจะมีโจทย์เซอร์ไพรส์มาให้ทุกคนได้ทำเพื่อสร้างสีสันและสร้างอุปสรรคเมื่อหมดเวลาหนึ่งชั่วโมงทีมงานจะนับจำนวนจานใครที่กินข้าวหมกไก่ได้มากที่สุดก็จะได้เป็นแชมป์นักกินข้าวหมกไก่กระเพาะเหล็กประจำยุทธภูมิข้าวหมกไก่คุณวุฒิไปเลย
เฮ้ยนายเราได้เห็นผู้แข่งขันไปแล้วอ่ะ
นานลิ้นเป็นไรอ่ะนานลิ้นแข็งเหรอ
เฮ้ยถูกใจ เฮ้ยถูกใจเรา
อาตกใจ
เราอยากจะขึ้นมาให้ขึ้นข้องหลังไง
ขึ้นซับด้วยดีกว่า
มันก็จะไป
มันจะฟังไม่ออกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไปด้วยกันเลย
ไปเลยป่ะ
ไปด้วยกัน
อยากจะรู้ว่าเขาพร้อมไม่พร้อม
เฮ้ยอยาก
เดี๋ยวเราไปซาวเสียงกันเอาวันนี้วันนี้พี่จะไม่เป็นคนซาว
สาวเสียงให้เรารู้ ฮะ
สองในไหนลิ้นเป็นแบบนี้แล้ว
เอ๊ะ
ช่วยซาวให้พี่หน่อยดิ
เอ้
เอาเลยดิถามดิ
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ทุกคนคุณผู้ชม
จัดไป
ให้พวกเธอพร้อมหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
ทำไมเขาไม่เห็นห่อลิ้นเหมือนมึง เขาก็พร้อม
นะครับก็พร้อม
อ่ะพร้อมอ่ะไปเลย
เริ่มการแข่งขันกันแล้วครับสำหรับการแข่งกินข้าวหมกไก่ของสก๊อยสาวของเราในวันนี้ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครกลัวใครเลยทีเดียวครับต่างคนต่างแรงเร่งเครื่องเร่งฝีปากตักกินกันแบบไม่ห่วงสวยเลยทีเดียวแต่ก็เห็นมาเยอะแล้วครับว่านักกินสายแรงต้นเนี่ยช่วงท้ายๆเห็นนั่งนิ่งกันหมดทุกคนยังไงยังไงก็ขอให้ช้าๆลงหน่อยก็แล้วกันครับ
อร่อยค่ะ หนูชอบไก่ ไก่นุ่ม แล้วก็ข้าวหอมเครื่องเทศมาก
แซ่บมากค่ะน้ำจิ้มเลิศ
ไก่นุ่มแล้วก็ข้าวอะค่ะหอมมากแล้วก็น้ำจิ้มแซ่บค่ะ
คุณผู้ชมครับเพิ่งผ่านไปเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองฮะ
สิบศูนย์ตรง
อย่า
อยากให้เวลาผ่านไปช้า
อย่าช้าให้เขาได้กินกันเยอะๆอ่ะ
เออ
สิบนาทีเท่านั้นเองพี่พีทฮะ
ไปไปไปอัปดูดกัน
นะอัปเดตฮะ
อ๋อไปไป
เดี๋ยวสองว่าเราไปอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รู้กันก่อนเพราะ
ไป
คุณผู้ชมเนี่ยเขาเชียร์อยู่ในใจแล้วนะพี่พีทอยากไปกับใครบ้าง
ไอ อยาก
ไม่ใช่
<laughs> อยากอยากไป
พี่พีทอยากไปหาคนไหนก่อน
อยากอยากไปอุ๊ยโทษอยากไปหาทุกคนเลย
เฮ้ยยา
อยากไปหาทุกคนเลยอ่ะเอาพี่ให้สองเลือก
เอา มานี่ก่อนมากี้
อ่ะไป
มามากี้เล็กก่อน
อ่ะไปไป
อ่ากี้เล็กนี่
กิเล็ก กอยเล็กเหรอ
นี่แตง
ค่ะ
เป็นไงบ้างอ่ะ
อร่อยมากค่ะ
ไปไปกับเราดูหนังบ้างวันนี้
ฮะ
ดูหนังปะ
ถูกปะหนัง
ไปค่ะ
นี่
กลางแปลงแปลงพี่ป่ะหนังกลางแปลงพี่ชอบมากเลย
นี่ทำอะไรจกข้าวจกข้าวเกรียบ
ไปดูหนังกลางแปลงพี่แบบโอ้เป๊กเลย
นะ อ่านี่เหรอ
ถ้าน้องบอกหนังกลางแปลงนี่พี่พาไปเลยนะ
อ่า
เออ
แน่
เออ
นะฮะ
เป็นไงฮะถามนิดนึง
อร่อยมากค่ะไก่นุ่ม
อ๋อผมไม่ได้ถามว่าอร่อยไหมผมถามว่าตอนนี้สิบนาทีรู้สึกยังไงล้อเล่นล้อเล่นเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างตอนนี้อร่อยไหมรสชาติดีเลยนะ
อร่อยมากเลยค่ะข้าวหอมมากแล้วก็
อืม
ข้าวหอมมากนะแล้วแล้วพี่หอมไหมครับ
แล้วก็ตัวน้ำจิ้มอะ
อ๋อ
<laughs>
ผ่านไปครับ <laughs> ไม่เข็ด
แน่ไม่เข็ดรักครอบครัว
ไม่เข็ดไม่อยากเป็นดราม่าเอาไปไปไปแล้วเราคิดว่าอร่อยอร่อยแบบนี้คิดว่าแบบวันนี้เราจะกินได้เยอะไหม
แน่ นี่
เยอะค่ะเพราะว่าอร่อยต้องกินได้เรื่อยๆ
อ้าว
พี่เอาใจช่วยนะเพราะเราตัวเล็กที่สุดเลยนะ
ครับ เอาเรื่อง
ค่ะ
มาคนต่อไปคนที่สองบ้าง
น้องสวงฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะดูดีโอ้โห
โอ้ อันนี้จริงๆต้องรับสารอาหารครบถ้วนมาก
ครับ
อยากให้เธอยืนขึ้น
อืม
สูงเกินเรา
ไปห้าสี่สามสอง
สามสองลุกครับผม กูเสียเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายเสียชาติเกิดอะผมขอโทษนะพี่กูมานั่งนั่งก่อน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 
อ่ะเชิญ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 มา แม่คนสวยนั่งก่อน
อ่ะถามนิดนึงถามนิดนึง
โอ้โห
ค่ะ
เป็นไงฮะวันนี้เนี่ยผ่านไปสิบนาทีแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างรสชาติรสชาติก่อน
รสชาติเหรอคะ
ครับ
อร่อยค่ะ หนูว่าข้าวหอมหอมแบบว่าหอมเครื่องเทศมากเลย แล้วก็ไก่นี่คือนุ่มมาก
ไก่นุ่มด้วยรสชาติหอมเครื่องเทศแล้วแล้วตอนนี้สิบนาทีเนี่ยเราวางแผนการกินแบบไหนบ้างวันนี้
ใช่ ไม่ได้วางเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนไม่ได้กินเลย
ไอ้ยะไอ้ยะน่ามีเทคนิคอยากรู้เทคนิคอะไรจากคุณพีทอีทแหลกไหมฮะ
อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมอยากถามอะไรพี่
พี่พีทบอกว่า
อืมเราเราคุยกันก่อน
ถ้าเกิดถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันไม่เยอะเนี่ย มันก็จะกินได้
อืม
โอ
ใช่
เรื่อยๆ
้
มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการหลอกตัวเอง
เอาไม่ใช่หลอกอ๋อหมายถึงหลอกเรื่อง
พี่หลอกหนูด้วยปะเนี่ยพี่หลอกหนูด้วยปะเนี่ย
ใช่มัน ใช่มัน
พี่หลอกหนูด้วย ในขณะที่เราหลอกสมองแล้วก็พี่ก็หลอกหนูไปพร้อมๆกัน
หลอกหลอกเขาไปด้วยเขาจะได้มีกำลังใจการกินเยอะๆไงเราเอาใจช่วยเขา
อ่า
อ่า
เอาใจช่วยนะฮะ
ไปฮะ
ค่ะ
โอเคมาคนสุดท้ายกัน
โอเค โอ้โหนี่นี่โหนี่ของจริงอ่ะผมบอกเลยคนนี้ของจริง
ยังไง
พี่พีทดูดูตั้งแต่ character เขาดูการทานนี่เขาต้องเป่าก่อนเลยอะเทคนิคการกินเขาอ่ะ
สงสัยนิดนึง ร้อนยังไงอ่ะ เมื่อกี้มันเย็นเจี๊ยบเลยร้อนยังไง
ไม่ได้เป่า
โอ้นี่ดีนะ
พี่พี่รอเล่นนะพี่รอเล่นนะ
นะบอร์ดเวย์มาเลยนะเออ
อืม ถามนิดนึงอันนี้อันนี้วันนี้วันนี้ถามเรื่องรสชาติก่อนนะเป็นไงบ้าง
ดีค่ะไก่นุ่มแล้วก็น้ำจิ้มอร่อย
โอ้โห โอ้โหน้ำจิ้มเขาอร่อยจริงแล้วเราชิมแล้วเรารู้น้ำจิ้มอร่อยมากแล้ววันนี้เราวางแผนการทานมาแบบไหนครับ
อ่าใช่ ฮะ
เรื่อยๆค่ะเมื่อยก็พัก
โอ้เรื่อยๆเมื่อยก็พักเนอะ
เออ
ทุกคนมานี่เขาเรียกว่าอะไรนะหน่วยก้านดีทั้งนั้น
อืมดีเลย
บอกเลยนะฮะว่าวันนี้สู้กันสนุกแน่ๆ
ใช่
โอเคโอเคเราจะเราจะได้ส่งไปอย่างอื่นได้อ่า
โอเค เออสนุกสนานแน่นอนจริงๆนะคุณผู้ชมนะเพิ่งผ่านไปสิบนาทีเท่านั้นเองผลก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่ามันช่วงแรกเท่านั้นนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมตัวคืออะไรลูกพี่
อ่า โจทย์เซอร์ไพรส์ครับเดี๋ยว
โห อันนี้เต้
ผ่านช่วงต้นของการแข่งกินข้าวหมกไก่ไปแล้วครับสำหรับสามสก๊อยสาวขวัญใจพิธีกรของเราต้องบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยกินกันไม่ธรรมดาเลยจริงๆไม่ว่าจะเป็นตัวแรงบางแคอย่างคุณสวงตัวแรงรังสิตอย่างคุณมุกและตัวแรงตัวเล็กของเราในวันนี้อย่างคุณคณาก็น่าจับตามองไม่น้อยเลยนะครับนี่แต่อย่าลืมนะครับว่าเรามีเวลาให้ถึงหนึ่งชั่วโมงและเรายังมีโจทย์เซอร์ไพรส์ให้ทำอีกด้วยว่าแต่โจทย์เซอร์ไพรส์ของเราในวันนี้จะเป็นยังไงรอติดตามชมกันช่วงหน้าครับ